กูรู้แล้วมึงแกล้งกูไอ้เหี้ยใส่เกลือมาดิโอ้โห
คือวันนี้จะมาแกล้งพี่แปมกัน ก็คือพิมจะป้อนขนมพี่แปมแต่ว่าจะเอาเกลือเนี่ยคลุกเข้าไปให้แบบเค็มๆนะทุกคน นี่คือกระปุกเกลือ เสียงไก่ก็คือดังมาก ขอชิมหน่อย เค็ม เกลือช้ำๆมีจะป้อนป๊าป๊า
มึงไม่สับเค็มโอ้โหยังกับกินเกลือ
ให้ลองใหม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอะ
เร็ว
เค็มมึงแกล้งกูใช่ไหมไอสัตว์กูรู้แล้วมึงแกล้งกูไอ้เหี้ย ใส่เกลือมาดิแม่งเอ้ยหวังดีกูว่าแม่งเค็มชิบหาย
กินนี่
ไม่เอา
อีกรอบ
ไม่เอา โคตรเค็มไม่เอา
เพื่อคลิปไหนกินก่อน
โอ้ โอ้โห โอ้